เส้นทางไปทางน้ำไหลครับ สวยจริงๆ
นี่กล้องหน้ากล้องหลัง
กล้องหน้าครับ
ทำไมพ่ออาร์ตทำกดอย่างนั้นล่ะ
ดูน้องซันเห็นภูเขาด้านซ้ายมือไหม สวยมากเลยนะ
ในซ้ายมือ
left ซ้ายทางไหน left ซ้าย
ทางนี้
ถูกต้อง right ขวาแล้วทางไหน
นี่ทางที่พ่อขับ
ถูกต้องใช่แล้ว ข้างหน้าเป็นโค้งอะไร turn อะไร turn left หรือ turn right
turn right
turn right อ๋อนี่โค้ง
<laughs>
ถ้าถ้าเป็นทางแยกค่อยเรียก turn right นะเลี้ยวขวา นี่ก็โค้งขวา โอ้
โอ้นายหลานกินก่อน
ต่อไป turn อะไรต่อครับ
เหี่ยวสิวิวันไหวว่าล่ะลูก
ต่อไปเรียก turn ไหม curve ปะเขาเรียกอะไรก็ curve หรือ turn โอ้บ้านนี้สวยน่าอยู่จริงๆ บ้านอยู่สูงน่าอยู่จริงๆ ชอบชอบชอบ
ถ้าชอบทำไมไม่ไปทำบ้านสามหลังแซ่
เออถ้ามีตังค์เยอะก็คงจะทำได้นะสามหลัง
คนกินเท้ากล้วยอย่างของคนกินยำแล้วมาค่าย
เลี้ยวจับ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 อี
โอ้ยเบาเบาเบา
โต
Turn right ใช่ไหม
ไปเบาๆได้เด้อคนหลายเหี่ยวหลาย
ใช่
ทำไมวานเลี้ยว turn right โคตรแรงอ่ะ
อ้าวรถพ่ออาร์ตแรงอ่ะ
อย่าเยอะแรงนะยี่สองกว่าหนูหก
หนูทำไมไม่จับไว้ล่ะ
อะไรลูกจะเอาอะไร
ส่วนต้าไปนั่งหน้าไม่ต้องเปิดเพลง
สิแม่หยัง
<laughs> เยอะ
อยากเรียนนมคนกันก็ค้ำทองมา
พูดไม่หยุด การร้องเพลงให้ฟังหน่อย
คนหาเหรียญ
การร้องเพลงแม่ฟังหน่อย
Happy birthday to you Happy birthday to you
โอเค เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ไปให้เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ใคร
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด แบตมันจะหมด แบตมันหมดไปแล้ว เครื่องดับแล้วแต่ไม่มีแบตใช้
เพราะแบตยายเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
นู่นอยู่ด้วยนู่น
เดี๋ยว
แข็งอะ
โอ้เพิ่งชาร์จตะกี้นี้เอง
เรามาจากคลองลานกี่กิโล
เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือกี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง
แต่ทางคลองมันก็ลงเรื่อยดีแล้ว
ไหนก็ดูสิ
พอปิดเครื่องมันไปก่อน
เช้า
ปิดเครื่องก่อนมันจะได้ไฟเต็มไวๆไง เราจะได้มีแบตใช้นะ รู้ไหม
อุ้ย
ใครอยากเป็นเศรษฐี ห้ามปลดล็อก ดันเข้าไปเหมือนเดิม ต้องใส่เข็มขัดไว้
บอกสิบห้าโลทำไมนานจังวะ
ก็เพิ่งได้สิบสองโลโอ
โอ้ยโอ้ย
ถึงจะได้สิบสองโล
้ย ใช่
นั่งดีๆดิหนูอะ
เอาใหม่พ่อเอาหมวกออก
เอ อหือ
ผู้ป้อนก็สิรู้เนาะ
หนูทอดทำไมหนูใส่เองเลยนะ
บ่ได้เบิ่งว่าทางเบิ่งตะถวยแนวกินคน
เออ
เอาให้พ่อป้อน
อ๋อรู้แล้วเหลืออีกสิบหกเปอร์เซ็นต์
กินได้กินดีกินก้อนน้ำแข็งไหมเอา
พอแล้ว
สันถือเฉาก๊วยไว้
เขากล้วยว่ากินกินแตะก้อนน้ำแข็ง
พอแล้ว
Turn right อีกแล้วเหรอ
ใช่
มันมีแต่ turn right สามฟรีล่ะ
ตะกี้ก็ turn left ไง
สวยไหมนะวัน
ลัดเลาะเขา
สวยก็ไปเขื่อนในนั้นอีกนะ เขื่อนอะไรนะ
ของโพ
อันนี้เดินอะไรอะครับพ่ออันนี้เดินอะไร
ของโพไม่มีอะไรเลย อันนี้ turn right ลูก
ลงเก้า
เออวางล้อใช่พูดถึงวางล้อเนี่ยจะไปพูดของโพ วางล้อมีที่ให้รถลงไปลุยน้ำเท่านั้นเนี่ย
เออ เดีย
อุ้ยสวนปาล์มเขาว่าปาล์มเป็น ต้นไม้ที่ฟอกอากาศได้ บ้านน้าส้มเสนเขาน่ะปลูกปาล์มไว้แถบฟาร์มไก่อ่ะไม่มีกลิ่นขี้ไก่เลย
อ่ะ เอาไปอิ่มแล้ว
ถือไว้
โอ้ภูเขาสวยมากเลยทานเมาเทียน turn อะไรเนี่ย
เอาเทียน
กินหมดวะ
turn อะไร turn right
คุณอ่ะ
เธอไล
แล้วนั่นก็ห่วงกินไม่หมดมันหน้าไหมเนี่ยฮะ กินไม่หมดแล้วห่วงเนี่ย
ยันไปเยี่ยมเสียปอนตีมันเอง อ้ำสิลูกอ้ำ
นิ้วหนูอยู่เฉยๆเป็นไหม
อ้ำ หนูไม่กินข้าวนะหนู ต้นอะไรวะแม่
อยู่เฉยๆ
กับข้าวต้นปาล์มอ่ะ เออ
อย่าอมเสื้อพ่อทำไมชอบอมจังเลย
เอาเขาปลูกในนิดหน่อยๆเขาได้ขายด้วย
ฟ้าทำไมหนีบ เขาออกล่ะ
อะไรอ่ะ
ปาล์มอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอามันจะไปขายยังไงนิดๆหน่อยๆไม่พอโลพอตัด
อาจจะสกัดเป็นน้ำมันเองเลยก็ได้มั้ง
พ่ออาร์ตครับ ทำไมไม่จ่ายบัตรนี่ล่ะ
เดี๋ยวพอไปถึงเขตคลองน้ำไหลเราค่อย ส่งบัตรนี้ให้เขาดูนะ
เขาเขาต้องการบัตรนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยบ้านสวยจ้ะ
บ้านสวยจังเลย
ใช่
นั่นไง
คลองน้ำไหลเลี้ยวซ้ายทำเหมือนเราจะมาผิดทาง
เทิร์นเล็บ
ใช่ turn left
กำแพงเพชร
ว้าว
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรเชล็ดเชล็ด
นกก้ายายซื้อมาไม่ได้ขอเข้ามานะไอ้หน้าหมา มันไม่กิน
ไอ้หน้าหมา
เออ
ไอ้หน้าหมี
เออ เสียงเหมือนอะไรครับพ่อ
หลุมหลุม
โอ้หลุมหลุมหลุม
ไปเบาๆทางไม่ดี
ขับสิบเดียวเอง
เฮ้ยดูนกด้วยนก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 
นก
อุ้ยบ้านอะไรสวยมาก
อุ้ยอินทรี
เห็นนกไหม
นกอินทรีหรือนกอะไร
โอ้เศรษฐีทั้งนั้นเลยนะแถวนี้
สมพระเลยเห็นไหม
พ่ออาร์ต พ่ออาร์ตดูสิ
หาเข็นน้ำคลองน้ำไหล
เสียงเหมือนอะไร
อ่ะเราไปเที่ยวอ่างไงเนี่ย
เสียงเหมือนเครื่องดนตรีเลยโอ้ไปทางนี้แล้ว
ไปอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยถ้าอ่างเข้าไป
เนี่ยนะ
ครับ
ไปอยู่ไหนอ่ะ
หรือลองตรงไปดูกันไหม
อะไรนะ
นะ
มันเป็นอ่างไหมเหรอ
มันเป็นอ่าง
มันอ่างก็คนก็น้อยดีไง
ข้างล่างมันเป็นอ่างมันก็ไม่มีน้ำไหล
จ้างคือกลับไป
อ่างน้ำเยอะนะเด็กเล่นไม่ได้นะ
อ๋อน่าจะใช่นะแต่ข้างๆอาจจะไม่เลอะไม่เยอะก็ได้นะ
นี่อยู่นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ถ้าคนมาเยอะเล่นได้ลูกน้ำ
โอ้
ยังเหมือน ยัง
เอาอะไรลูก มันประชาสัมพันธ์ขนาดนั้นคนก็ต้องมานี่อีก
ยังเหมือนอะไรนะแบบเนี้ย
ไปนู่นแล้วก็ต้องมานี่อีกจะดู
บางคนเขาก็รู้ว่าที่นี่ไม่สวยเท่าเขาก็นั่งกันอยู่โน่น
อ่ะ
เรารู้ปะเราไม่รู้
เราไม่รู้
พี่เคยมาแล้วพี่ก็รู้ว่ามันไม่สวยเท่าแต่มันมีพื้นที่กว้าง
ไม่สวยเท่านู่นไง
เขาบอกสวยพอๆกันเขาว่าอย่างนี้แต่มันก็ยัง้ไม่สวยขนาดนั้น
ไอ ไอ้คำว่าพอๆกันเนี่ย
โอ้โหร้อนมาก
ไม่มันสูง
ร้อนมากเลยลมพ่อ
ว่ามันสูงอันนี้มันอาจจะต่ำ
อืม
ลมโคตรร้อน
กว่า
อันนี้ก็มาลงมาเป็นชั้นๆชั้นๆไม่ใช่สูงทีเดียวอย่างคลองลานไง เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู ความสวยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเห็นไหม
อันวันแท่งวันหันวัน ไปทางคุณคือยังมีป้าย
ต้องไปดูด้วยตัวเองแล้วจะรู้ว่าใครชอบอันไหน
ฮะ
มันไปทางเขียวไปคือเห็นมีป้าย
บางคนชอบ Fortuner บางคนชอบ มิว เอ็กซ์
มันเป็นอ่างอันนั้นน่ะ
ถึงมิว เอ็กซ์จะโบราณ
อันนั้นเป็นอ่าง
อืม
โบราณแค่ไหนก็ยังชอบใช่ไหม
ว่าอะไร
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้มาน้อยกว่าชาวบ้านแพงกว่าชาวบ้าน
ไอ้มันเป็นอะไรนะนายเอ้ย
ไม่อยากกิน
บางคนก็ยังชอบอยู่
รถคู่หนึ่งก็จอดอยู่พุ่น
เขาเห็นอย่างเขาเห็นทะเล
แล้วถ้าเรามานี่ปุ๊บเรากลับไป นู่นอีกเราเสียตังค์อีกปะ
น่าจะไม่ต้องนะ
ซื้อทีเดียว
จะกลับไปอีกหรือ
พ่ออาร์ตครับ
ไปเขาไปช่องเย็นไม่
ไม่
พ่ออาร์ตครับ
ดีกว่าหรือ
ต้องเย็นก็มืดตื่น
พ่ออาร์ตครับ
ไม่ต้องเย็นดีกว่า
ครับ หกสิบโลเองแป๊บเดียว
โอ้ย
แป๊บเดียวไม่มืดหรอก
ขับจากบ้านไปอุทัยชั่วโมงเดียว
หกสิบโลนะ
หยุดหยุดวันนึงให้ใช้ให้คุ้มดิ กว่าแม่จะพาไปอีกปีไหนก็ไม่รู้
ใช่
เป็นปี
ส้ม
นี่ใครมา
ส้มพ่อ
ขี่ช้างเต็มถนนหมด
เนี่ยไอ้เชามีช้างไหมเนี่ยเขาให้เรามา
นิ้วผมก็บอกนั่งเฉยๆ
โอ้ยถ้ามีช้างเขาก็ไม่ให้คนเข้าแล้วเหมือนน้ำตกอีซ่า
ทำไมทำไมไม่ให้เข้า
เขาก็ไม่ให้เข้า
ขนาดคนไหนแข่งมีช้างก็ยังให้เข้าเลย
เขากลัวอันตราย
มีช้างเราก็ดับเครื่องดิไหว้พระ
ทำไมต้องกลับอ่ะ
ถอยหลังก็ได้อะ
ช้างมันไม่ชอบเสียงเครื่องยนต์
ไม่เพ่
ถอยได้
อืมก็ถอย
ถ้าหูกลาง เรา ถ้าเราถอยได้เราก็ถอยหนีเนี่ย
พูดเข้าป่าพูด
เขาคือหยุดอยู่พุ่นม่วง รถเขาคือจอดอยู่สามคันอยู่พุ่น
ตรงนี้ก็ให้เข้าหรือห้ามเข้า
ให้เข้า ก็ไม่ถามยายทวดเลยยายทวดจอดถามเขาไหมว่าเขาให้เข้าไหมเขาจอดสามคันนะเขาทำไฟอยู่ แล้วช่างซ่อมไฟซ่อมทาง
บอกแล้วให้ออกจากบ้านดุๆไม่ใช่บอกออกจังสั้นเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
อ่างคลองน้ำไหล
อ๋อเนี่ยไม่ใช่เบื้องอ่างเนี่ยที่เขา
เออบอนเทศป้าย
อ่า
อ่า
อ่ะจอดอยู่กับเขาไหมเล่า
<laughs>
มันสวยดีจังเลยอ่ะ
เออ
เอาป้ายมันคืออยู่ไปจังสันคนคือเลี้ยวผีซั่นดิ
ใช่ ตรงนั้นไงที่พ่อจะตรงไปนั่นน่ะ
ก็มันเป็นอ่างทั้งคุณอ่ะ
เนี่ยขับลงไปก็ไปใช้อ่างแล้วเนี่ย
เออ
ทาง
อันนี้
ดู
ลูกรัง
มันเป็นข้างน้ำไหลอยู่ว่าไหนบาด
พ่ออาร์ตเป็นอะไรมากกว่าพ่ออาร์ตโด
ทางเทิงพุ่น
พ่ออาร์ต
ทางเทิงนู่นเห็นว่าป้ายข้างทางเห็นมันอ่ะ
โอ้เหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ
มันน้ำไหลเนี่ยน้ำตกน้ำตกความน้ำไหลเห็นบ่น่ะ
เหมือนอาวุธของเทพเจ้าเลยใช่ไหม
มันเป็นข้อมือของอะไรของเทพเจ้าอ่ะมันเป็นข้อมืออะไรของเทพเจ้า
เหมือนเป็น
ว่าเป็นทางรอบอ่างเขาคือสิอ่างครับ
อาวุธของเทพเจ้าในการต่อสู้กับความอดอยากของประชาชนนะ
นะบ่
ชิงอย่างนี้ใช่ไหม
อะไร
มันคือเป็นวนๆว่าเป็นทางรอบอ่างเขา
แต่นี่มันไม่ใช่ครับมันคือดาบของ
เขาก็
โอ
เทพเจ้าสายฟ้า
มีป้ายไปอยู่ดัดเด
้
พ่ออาร์ต
คือมันเป็นวนๆโอ้จะเดินตรงมันก็ขึ้นกอไผ่ขึ้น เขาสิยาย
อ่า
คือมันเป็นวนๆ
สิบห้าโลไง
สิบเจ็ดแล้วนะ
ว่ามีบ้านคนตอนเข้าบ้าน
สิบเจ็ดแล้ว
เออ
มันหลอกเลย
หลอกคนนะ
คือสิบห้าโลก็คือ
ถึงบ้าน
รู้แน่ว่าไม่หลงอะเห็นป้ายสิบห้าโลเห็นป้าย
มันจากโลบ้านนี่ตะมานี่
อ๋อถึงอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลไง
ฮะ
อ่า
มันจากโลแล้วแต่เฮาเรียน
สิบสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
มานี่
ไปพูดพร้อมกันเลยเมื่อกี้เนี้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
คิดได้พร้อมกันไงลูก
แล้วทำไมเองต้องพูดทีหลังอ่ะเองคิดไม่ได้เหรอ
ก็เขายังไม่ได้คุณโตนี่นา
อุ้ยดูน้ำเลย
ฝันชิ ง
ตรงนี้ยังมองเห็นอ่างอยู่เลยอ่ะ
เขาจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเขาถึงลาดยางเข้ามา
น่าจะราดน้ำแล้วล่ะ
ตามตรงถูก
ไม่เท่าเรียนรอบมาหลังเขามันนำสูงที่บ้าน
เออนั่นแหละไปเบิ้งไปเบิ้งสระไม่ไงว่าเรื่องนี้
ขอจะไปตรงไหนกันแน่เนี่ย
ไปถึงน้ำตกคลองน้ำไหลมีเจ็ดชั้น
อุ้ยนี่นี่ดูอ่างนู่นดูอ่างนู่นนู่นกว้างไหมกว้างไหมมองเห็นไหม นี่อ่ะอ่าง
ว้าว
ทำไมมัน ทางลงอ่างเยอะจัง
ว่าง
หลายทางมากเลยนะ
มันเป็นรถอีหยังกันพวกนี้
อืม
มันเด็ก
นี่ไงเข้าด่านแล้ว
เขาก็ไปเที่ยวกันนะเขาก็มาจากที่เรามา
สารปิดแมสแมสปิดคาง
ตอนปิดแมสแล้วก็เอาบัตรให้เขาดู
เขาปิดจน
เปิดเห็นว่าประตูเปิดอยู่นะปิดเฉย
เฮ้ยรถรถจอดอยู่นี่
มันตรวจบัตรอยู่
ได้
ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำอีกแล้วตามเห็นไหมไปมันเลย
ไหน
นั่นนะ แอบเล่นเหรอ เอามือจุ่มได้
คลองน้ำไหลไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำ
ทำไมล่ะครับ
แหม่ เขากลัวโควิดระบาดไงลูก
อันนี้ก็เขตคลองลาน
โอ้หนูอยากเล่นน้
คลองลานเนี่ยอันนี้
เขาไม่อนุญาตแต่พ่ออนุญาต
เออ
เออ
เออจะจะสลันลูกจะสลัน
เชื่อเขาก็กลัวดิฮะเชื่อก็กลัวดิ
ำเขาไปได้ยังครับ
เขาตรวจอยู่ลูกเขาตรวจบัตรอยู่
ไม่อยากให้เล่นเราเข้าไปดูถ้าไม่เล่นเดี๋ยวพ่อพามาใช้อ่างแหละทางลงอ่างเยอะแยะไปหมดเลย ดีไหม
นิสัย
ต้องวัดอุณหภูมิพ่ออาร์ตครับต้องวัดอุณหภูมิกับล้างเจลแอลกอฮอล์เหรอ
สงสัยไง ใช่ครับ
น้ำแก้วแอลกอฮอล์เหรอ
ตรวจนานจังวะ
คือเขามันจะเช็คโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ พ่ออาร์ตเจ็บปะ
เขาพวกนี้ก็ต้องมีเห็นแล้วเลย
เจ็บมาสิแกล้งพ่อทำไมล่ะ
เห็นเฉพาะเห็นกำแพงเป็นเดียวกัน
ปอด ทนไม่ได้